สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้กบจะพูดถึงวันที่พระราหูยกย้ายราศีนะคะ ว่าในวันที่พระราหูยกย้ายราศีนั้น เราควรจะทำเช่นไรค่ะ โดยในคืนวันพุธที่เก้า เวลา สองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ เป็นรอยต่อเข้าสู่เช้าวันที่ สิบ กันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ พระราหูจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ โดยตั้งแต่โบราณมานะคะ ได้มีพิธีสืบทอดกันมา จากพระคัมภีร์พระเวท ถึงพิธีสวดเทวดานพพระเคราะห์ตามพระตำรับตำราโหราศาสตร์ค่ะ ได้แสดงเอาไว้ว่า ดาวพระเคราะห์ดวงใดก็ดี หากโคจรมาเป็นโทษแก่ดวงชะตากำเนิด เช่น เป็นกาลกินีจร มาทับลัคทับจันทร์ หรือว่าเข้ามาเสวยอายุ หรือว่าเข้ามาแทรกอายุ ตามตำรามหาทักษา อันบังเกิดให้เกิดโทษทุกข์ เช่น เกิดการป่วยไข้ เกิดเหตุเพศภัย เกิดพยันตรายต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องเสาะแสวงหาวิธีปัดเป่า ให้ทุกภัยเหล่านั้นพ้นไปค่ะ และสำหรับท่านที่ดวงดีอยู่แล้วนะคะ เมื่อได้เข้าร่วมพิธี ก็จะทำให้ดวงนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยวิธีในตามพระคัมภีร์พระเวทนั้น ก็มีรายละเอียดที่ประณีตบรรจงมากพอสมควรเลยล่ะค่ะ จึงยากแก่บุคคลทั่วไปที่จะทำได้นะคะ เพราะพิธีบูชาเทพพยดานพพระเคราะห์นั้น ถ้าจะเอากันตามแบบฉบับโบราณ ก็ต้องมีการทำบุญเลี้ยงพระค่ะ แล้วก็จัดเครื่องสังเวยเทวดา โดยจะต้องมีเครื่องบัตรพลี อันประกอบไปด้วย บัตรพระเกศ บัตรเทพพยดาอัฐทิศ บัตรพระภูมิเจ้าที่ และบัตรกรุงพาลีค่ะ เมื่อถึงคราวพระเคราะห์ยกย้ายราศีนะคะ ประชาชนทั่วไปจึงไปนิยมร่วมพิธียังสถานที่ต่างๆที่จัดพิธี มากกว่าที่จะประกอบพิธีด้วยตนเองค่ะ โดยในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการสอบถามกันในประเด็นการบูชาพระราหูเข้ามาที่กบจำนวนมากกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งในแต่ละสำนักนั้นนะคะ ก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีบทสวดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้กบก็จะขอนำบทสวดบูชาพระราหูจากพระคัมภีร์พระเวทของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตร บรมครูโหรผู้ล่วงลับนะคะ โดยเป็นการบูชาพระราหูแบบย่อค่ะ ที่ท่านสามารถทำได้เอง นำมาแบ่งปันกันนะคะ ในการทำพิธีนั้นให้ท่านเตรียมโต๊ะนะคะ ตั้งบริเวณกลางแจ้งเลยค่ะ แล้วใช้ผ้าขาวปูโต๊ะให้เรียบร้อยค่ะ โดยหันหน้าโต๊ะไปในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ อันเป็นทิศสถิตของพระราหูค่ะ หรือจะหันหน้าโต๊ะไปทางทิศที่เป็นสีของพระราหูตามหลักมหาทักษาของวันประกอบพิธีค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ วันประกอบพิธีก็ตรงกับคืนวันพุธค่ะ โดยคืนวันพุธตรงกับวันที่เก้า เวลา สองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ซึ่งเป็นรอยต่อเข้าสู่เช้าวันที่สิบ เดือนกันยายนค่ะ ทิศที่เป็นสีก็คือทิศตะวันออกค่ะ ดังนั้นในครั้งนี้นะคะ ทิศที่เหมาะสมในการจะตั้งโต๊ะบูชาหันหน้าไป ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกค่ะ สิ่งที่ท่านต้องใช้นะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลย บายสีปากชามหนึ่งคู่ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ธูปสีดำสิบสองดอกค่ะ อย่างที่สาม เทียนสีดำสิบสองเล่มค่ะ อย่างที่สี่ ดอกไม้สีดำสำหรับใส่แจกันหนึ่งคู่ค่ะ และหากท่านไม่มีดอกไม้สีดำนะคะ สามารถใช้ดอกไม้สีม่วงอ่อนทดแทนได้ค่ะ อย่างที่ห้า ของดำจำนวนสิบสองชนิดค่ะ อย่างที่หก เงินจำนวนสิบสองบาท ซึ่งเงินจำนวนสิบสองบาทนี้ เมื่อประกอบพิธีเสร็จแล้ว ให้ท่านเก็บเงินนี้เอาไว้ไปทำบุญในคราวอันเหมาะสมถัดไปนะคะ ซึ่งของดำสิบสองชนิดนี้ อะไรก็ได้ค่ะที่สามารถรับประทานได้และมีสีดำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวเหนียวดำ ไก่ดำ ถั่วดำ กาแฟดำ น้ำโค้ก ซุปไก่สกัด องุ่นดำ ลูกไหน ลูกเกดดำ ช็อกโกแลต งาดำ เฉาก๊วย ขนมเปียกปูน ไข่เยี่ยวม้าปอกเปลือก เป็นต้นค่ะ และเมื่อเริ่มพิธีนะคะ ก็ให้ท่านจุดธูปจุดเทียนนะคะ จากนั้นก็กล่าวอัญเชิญบทชุมนุมเทวดาค่ะ เมื่อชุมนุมเทวดาเสร็จแล้ว ก็ต่อด้วยบทคาถาบูชาพระราหูค่ะ ซึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา และคาถาบูชาพระราหูนั้น กบจะใส่รายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของบทสวดกันได้เลยนะคะ พระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ เมื่อเดินจรมาถึงดวงชะตา มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ โดยพระราหูนั้นถือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ และยังเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงพลิกดวงชะตาอีกด้วยล่ะค่ะ เมื่อท่านได้ทำพิธีบูชาพระราหูแล้ว หากท่านต้องการขอพรสิ่งใด ก็ขอได้ตามความปรารถนากันเลยนะคะ เพราะเชื่อกันว่าหากดวงชะตาของท่านกำลังมีเคราะห์ พระราหูก็จะช่วยพลิกจากเรื่องที่ร้ายให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และหากดวงชะตาของท่านนั้นดีอยู่แล้ว พระราหูก็จะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และเมื่อท่านบูชาพระราหูเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ให้กล่าวอัญเชิญพระราหูและเหล่าเทพพยดาที่ท่านได้อัญเชิญมาร่วมในพิธีนั้น เสด็จกลับไปยังวิมานอันแสนสุขของพระองค์ค่ะ ด้วยคำกล่าวภาษาปกติได้เลยค่ะ ส่วนของไหว้นะคะ ให้ท่านลาด้วยภาษาบาลีว่า เสสังมังคลังยาจามิค่ะ ซึ่งของบูชาเทวดาเหล่านั้นนะคะ ตามความเชื่อหลายท่านก็นิยมนำมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แต่ครูบาอาจารย์ในสายที่ท่านที่อาจารย์กบได้ร่ำเรียนมานั้น ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ของบูชาพระราหูนั้นถือว่าเป็นของแรงค่ะ หากเป็นไปได้ก็อย่านำมารับประทานจะดีกว่าค่ะ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกนะคะ ท่านที่ไม่สะดวกในการไปร่วมพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์ หรือไม่สะดวกในการจัดพิธีบูชาพระราหูที่บ้าน ท่านสามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน สิบสอง รูปได้ค่ะ ถือว่าทดแทนกันได้เลยล่ะค่ะ และหากกำลังทรัพย์ของท่านนั้นมีน้อย ท่านอาจจะใช้วิธีทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์ตามจำนวนที่ท่านมีกำลังทรัพย์ก็ได้เช่นกันค่ะ ในกรณีนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกติกาใดๆค่ะ เพราะการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ให้ท่านนั้นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพระราหู แล้วก็ขอพรเพื่อเป็นบุญญฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่าน ให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสืบไปค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ได้รับโชครับลาภและคุณงามความดีจากพระราหูกันทุกคนทุกท่านเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการติดต่อตรวจเช็คดวงชะตากับกบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ